อันนี้ส่งงานนะครับ คันที่ติดตั้งนะครับ คันนี้จะติดตั้งเป็นไฟ Mustang เพิ่มเติมนะ รุ่นที่ติดตั้งก็จะเป็นรุ่น Wildtrak ตัวท็อปของ Ford นะฮะ ตัว เนี่ยครับ ตัวโคมนะฮะ ตัวกรอบของโคมไฟโปรเจคเตอร์เนี่ย ก็จะเป็นทำเป็นสีดำเหมือนตัว Raptor นะฮะ แล้วก็ตัวคีบเนี่ย ตัวคีบนะฮะ ก็จะเป็นคีบแบบนี้นะครับ เป็นคีบ Mustang แล้วก็ตัวเส้นนะฮะ ถ้าตัว Wildtrak เนี่ยเขาก็จะมีตัว Daylight มาให้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นตัว เอ็กซ์ แอล ที หรือว่าตัวล่างลงมานะครับ เขาก็จะไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ว่าถ้าใครที่ ชอบเนี่ย ก็สามารถสั่งติดตั้งเป็นแบบ อของแท้โรงงานแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งสังเกตที่ เส้นนะฮะ เส้นจะเรียงเส้นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นงานจีนเนี่ยเขาจะเป็นเม็ด แอล อี ดี เป็นเม็ด เป็นเม็ด เป็นเม็ดแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะลองเปิด ไฟหน้าให้ดูนะฮะ ตัวนี้นะฮะ พอเปิด ไฟหน้าเสร็จนะฮะ ตัว ไอตัวเจ้า Mustang กับตัว Daylight เนี่ย เขาก็จะ drop แสงลงนะฮะ เพื่อไม่ให้มันแบบสว่างเกินไป ไม่ ไม่ให้มันแยงตาคนนะฮะ ตัวนี้นะครับ ตัวไฟเลี้ยวก็ตัว Mustang เนี่ยก็จะเป็นแบบวิ่งนะฮะ เหมือนกับรถยุโรปต่างๆที่เป็นระดับ High End นะ ก็อย่างเช่นพวก Alphard อะไรเงี้ยครับ จะเป็นไฟวิ่งอย่างนี้นะครับ ลองมาดูฝั่งนี้ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นปกตินะฮะ อ่า แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็พอปิดไฟหน้านะฮะ สังเกตว่าตัว Daylight กับตัว Mustang ก็จะสว่างขึ้น เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ระดับแสงจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะ เวลาวิ่งกลางวันนะฮะ แล้วก็ให้ดู ตัวการเก็บงานนะฮะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นงานที่พอประกอบเสร็จแล้วเราก็จะทำการกบโคม เพราะฉะนั้นเนี่ย งานตรงนี้ครับ ต้อง ละเอียดฮะ โดยที่ตัวเก็บขอบตรงนี้ครับ เรา จะเก็บงานโดยใช้กาวโรงงานเหมือนเดิมนะฮะ ลองดูนะฮะ พูดง่ายๆคือเนียนตาไปเลยนะฮะ เหมือนกับไม่เคยแกะมาก่อนนะครับ เรียบร้อยครับกับไฟมัสแตง